เสื้อเชิ้ตจอยรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตจอยพิมพ์ลายนะคะ เนื้อผ้ารุ่นนี้เขาจะออกเป็นจอเจียนะคะ ลูกค้าจะเหนือเออหนากว่าผ้าชีฟองนิดหนึ่งแล้วก็มีความเป็นเนื้อทรายเบาๆนะคะ รุ่นนี้พิมพ์ลายลายเขาจะเป็นลายกึ่งเฉียงนะคะ เป็นกราฟิกผสมกับลายดอก แล้วก็ทรงคอเนี่ยจะมีความหวานหวานนิดนึงจะไม่ได้เป็นทรงปกที่โก้มากนะคะ จะเป็นทรงออกเหมือนยูเล็กๆนะคะ มีสามสี มีสีดำนะคะ สีดำตัดเขียวฟ้านะคะ สีน้ำตาล น้ำตาลก็จะออกแบบเรียบหรูนิดนึงนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีออกเอ่อชมพูเชอร์เบตตัดกับแดงนะคะ สวยทั้ง สาม สีเลย รุ่นนี้กระดุมอะไหล่ก็จะเป็นอะไหล่มุกนะคะ ลูกค้าตัดกับอะไหล่มุกสีขาวนะ แล้วรุ่นนี้ด้วยความที่เนื้อผ้าจะทึบขึ้นมาหน่อย แล้วก็พิมพ์สีชัด จะไม่บางนะคะออยก็เลยไม่ได้ใส่ซับด้านในนะคะ เนื้อผ้านุ่มคลายตัวทิ้งตัวสวยมาก มีไซส์ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ รุ่นนี้